คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
これからは私の手足となって働きなさい。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าในที่สุดมันก็อัปเดตมาสักทีนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ Dark Element Feature Recruit นะครับ กาชา Pick Up ตัวละครธาตุมืดนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็คิดว่าตู้ Pick Up มืดเนี่ยมันน่าจะอัปเดตประมาณวันอังคารนะครับ จากที่ผมคาดการไว้นะ แต่สรุปนะครับมันก็ไม่มานะ แล้วก็พอวันพุธเนี่ยมันก็ยังไม่มาอีกนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ถอดใจไปแล้วนะ คิดว่าเฮ้ยตู้มืดอ่ะคงไม่มาแล้วล่ะรอบนี้ เมื่อวานผมก็เลยอุตส่าห์คิดนะครับ บอกว่าโอเค ไม่มาก็ดีนะครับ จะได้เก็บเพชรเอาไปเปิดตู้ฮาโลวีนคริสต์มาสแทนอะไรแบบนั้นนะครับ สรุปครับตื่นเช้ามานะครับ มาแล้วครับตู้ Pick Up ธาตุมืดนะ บอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับตัวละครที่ผมขาดเนี่ยที่ทุกคนใช้กันเป็น meta นะครับก็คือเมลิซ่าธาตุมืดนะครับสำหรับตัวละครธาตุมืด 4 ดาวนะครับปัจจุบันมีอยู่เพียงแค่ 4 ตัวในเกมเท่านั้นครับจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น megumin ชุดนอนนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะแล้วก็จะมีวิชชุดนอนนะครับอันนี้ก็ตัวใหม่เหมือนกัน ส่วนตัวละครเก่านะครับก็จะมีเป็น arue นะครับกับเมลิซ่าธาตุมืดครับสำหรับ rate การออกนะครับของตัวละคร Pick Up นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับสำหรับตัวละครสี่ดาวในตู้นะครับที่ไม่ใช่ธาตุมืดเนี่ยโอกาสออกจะอยู่ที่ 0.1412% นะแต่ว่าตัวละครธาตุมืดนะครับจะอยู่ที่ 0.4% ครับแล้วก็ตัวละคร 4 ดาวนะครับปกติ rate การออกเนี่ยจะอยู่ที่ 4% นะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะครับที่ผมตั้งใจไว้นะผมจะมาเปิดจนกว่าจะออกเมลิซ่านะครับถ้าออกเมื่อไหร่เนี่ยคือหยุดทันทีนะแต่ว่าถ้าเปิดไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ออกสักทีนะครับผมจะเปิดจนกว่าจะครบ4ลุงนะครับถ้า4ลุงเมลิซ่าไม่ออกผมก็จะหยุดเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเพชรที่เหลือนะครับผมกะจะไปเทตู้ฮาโลวีนแล้วก็ตู้คริสต์มาสนะครับถ้ามันมานะโอเคครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวขอเปิดจาก ตู้ชุดนอนก่อนแล้วกันนะครับ Once Daily 100 เพชรนะ3 2 1 ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอเคครับ อันนี้ก็ <laughs> เปิดแบบไม่คาดหวังอะไรเท่าไหร่อยู่แล้วนะ ต่อมาครับ ตู้ธาตุมืดนะครับ Once Daily เหมือนกัน มา 3 2 1 ไป
ようこそ
โอ้โหเดี๋ยว
冒険者ギルドへ。
<laughs> เดี๋ยวนะเอ้ย โอเคครับ เมลิซ่านะ มันเพิ่ม rate pick up นะครับ
この
ไม่ต้องตกใจนะ ตัวละครธาตุมืดนะครับ ทุกระดับมันเพิ่ม rate pick up หมดเลยครับ 2 ดาว 3 ดาว แล้วก็ 4 ดาวนะ เพราะฉะนั้นตัวละคร yunyun 3 ดาวนะครับ ชุดนอนเนี่ย ก็มีโอกาสได้จากตู้นี้เหมือนกันนะ มา เอาแบบ 10 ทีเลยครับ 3 2 1 go
冒険があなたを待っていますよ。
โอเค โอเคครับ เปิดครั้งแรกมาเลยนะครับ จะเป็นครั้งเดียวแล้วจบคลิปเลยหรือเปล่า โอเค ตัวเดียวนะครับ ตัวที่ 8 นะ ตัวที่
みんなが元気にな。
8 เอมี่ ดัสนะครับ
シュワシュワでも。
เมลิซ่านะครับ
狙った
มาได้สวยครับ ขอเป็นเมลิซ่านะ ไอริสจัง ลินนะครับ ต่อไปตัวที่ 6 ครับ kazuma ตัวที่
最弱。
7 แล้วก็ขอเหอะเมลิซ่าได้โปรดได้โปรด
お兄様のお話を聞いていると、
เมลิซ่า
konosuba。まあ、
เดี๋ยว
なんて可愛らしい。
โอ้โห เดี๋ยวเซชิลี่นะ โอเค สุดท้ายเป็น kazuma 2 ตัวเลยครับ อันนี้เซชิลี่ผมยังไม่ได้เป็นตัวแรกเลยนะ โอเคมา ต่อเลยครับ ไป
ようこそ冒険者ギルドへ。
อันนี้กลิบ อันนี้กลิบ เอาจริงต่อให้เกลือโอ้โห เดี๋ยวสีทองหนึ่ง ขอเป็น yunyun ก็ยังดีนะครับ yunyun ชุดนอนนะ โอเคครับ อันนี้คือเกลือนะ megumin ครับ ไปต่อ ฮึบ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มีคนเยอะอยู่ มาไหมมาไหม ลุงทีลุง โอเคทอง3ครับมา ลุ้น yunyun ชุดนอนหน่อยละกัน
玉の休暇に。
เมลิซ่ามาทีเมลิซ่า
狙った財宝。ミーヤちゃん。
ยุนยุน
この
โอเคครับ
冬勝負に遭遇したら。
เมลิซ่าโอ้โหเอาขอ4ดาวดี4ดาวโอเค
狙った財あれ、いつの間にか寝
ยุนยุนชุดนอนมาแล้วครับตัวแรกนะ
ほん
ตัวสุดท้ายเป็นลินนะครับเรียบร้อยครับ yunyun เกตโตครับเย้
あれ、いつの間にか寝ちゃって。パジャマパーティーどうなったの？
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะมาไปต่อครับฮึบ โอเค
冒険があなたを待っていますよ。
มาแล้วครับ 4ดาวตัวที่2นะได้โปรดได้โปรดเมลิซ่าครับเมลิซ่า โอเคตัวที่9ครับมา
遠慮するな。
dark สเนตครับ เมลิซ่า
狙った
ขอ4ดาวมาด้วยนะ
この探検。
เอริกะจัง โอ้โหเดี๋ยว
遠慮するな。
<laughs> ทำไมเป็น dark เนตตัวนี้ 2ตัวติดแล้วเนี่ย
私もろとも攻撃してく。
ดัสนะครับ
チンピラ
ตัวที่ 6มิซูรุกิตัวที่7เอริกะอีก
玉の休暇には。
この探検。
แล้วตัวที่8แล้วก็ตัวสุดท้ายมาเมลิซ่า
シュワシュワでも。
konosuba。
เอ้ย
静かにしてくださいね。
โอเคครับโอเค
眠っているようですから。
อันนี้วิชุดนอนนะครับผมยังไม่มีนะได้อยู่ได้อยู่ โอเค วิชุดนอนเกตโตครับ โอ้โหแต่มันก็ไม่ใช่เป้าหมายของเรานะเพราะว่าเป้าหมายของผมเนี่ยคือเมลิซ่าเพื่อนๆก็ไปต่อเลยครับ3
静かにしてくださいね。皆さん眠っているようですから。
2 1 go
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ตอนนี้เราได้ตัว4ดาวมา2ตัวแล้วนะเหลืออีกแค่2ตัวนะครับถ้าไม่ออกเนี่ยยังไงผมก็หยุดนะถ้ามันออกมานะ งงไหม <laughs> พูดแล้วงงๆนะ
この短
คือถ้าเกิด4ดาวออกอีก2ตัวต่อให้ไม่ใช่เมลิซ่าเนี่ยผมก็จะหยุดนะครับมา yunyun โอเควิชนะครับ skip เลยแล้วกันรอบนี้
シュワシュ
ไป โอ้โหเดี๋ยว Darkness อันนี้มันไม่ได้เพิ่ม
遠慮するな。
rate pick up นะผมได้มา
私もろとも攻撃してくれ。
3 ตัวแล้วนะครับรอบนี้ เอาจริง <laughs> ได้เยอะกว่าตัว pick up ธาตุมืดอีกนะก็ไปต่อเลยครับฮึบ
パーティーメンバーの募集は
โอ้โหคนเยอะอีกแล้วได้ไหม มาทีลุง โอ้โหอันนี้ โอ้โหอันนี้ซีดครับอันนี้ซีด
シュワシュワでもの。
ก็กดเร็วๆเลยนะอันนี้ ขอลุ้น yunyun เพิ่มหน่อยแล้วกันนะ ตัวที่5ครับ
回復もし。
aqua 6ลีอา7เมลิซ่าโอ้โหไม่ออกให้ผมเลย 8 yunyun 9
狙ったライバルへ送れエリス京都からもらってパンは
เซชิลี่สุดท้าย
紅魔族を。
โอเคครับ arue นะเรียบร้อยครับไปต่อครับปึ๊บ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
มาไหมมาไหมลุงขอลุงเพิ่มหน่อย โอเคทอง4ครับรอบนี้
狙った財
เมลิซ่ามาแต่2 ดาวนะ
この短剣。
มา yunyun โอเค
こんな
megumin ครับเดี๋ยวมันเพิ่ม rate pick up ธาตุมืดจริงปะเนี่ย
狙っ た財なぜな
<laughs> คว้าครับ มาทุกตัวที่ไม่ใช่ธาตุมืดนะ3 ดาวเนี่ย
お兄様の
ดู
私は
ตัวสุดท้าย
狙った財
โอ้โห2ดาวนี้เพิ่มจริงครับเมลิซ่านี่มาบ่อยโอเค yunyun ตัวที่2ครับมาไปต่อเลยครับ
ようこそ冒険者ギルドへ。
โอ้เดี๋ยว อันนี้เริ่ม pattern ไม่สวยแล้ว <laughs> เริ่มกลิบเริ่มกลิบ โหแต่ทอง5นะผมขอ skip เลยแล้วกันรอบนี้มา โอเคครับ yunyun 0นะไปต่อ โอเค มาแล้วครับตัวที่3มีซักคิวัตโลลิด้วย ใบแรกเลยใบแรกเลยมีอีกไหมโอเคครับใบเดียวเมลิซ่า
KonoSuba無口き男たちが
โอ้เดี๋ยว darkness คืออะไรครับเนี่ยมาจากไหน
私を見。
darkness ไป
ようこそ
โอ้โห
冒険者ギルドへ。
สำหรับรอบนี้ต้องบอกว่าเกลือนะครับเพราะว่า4ดาวตัวที่ออกเนี่ย <laughs> มันเป็น2ตัวมันใช้งานไม่ได้นะเพื่อนๆโอ้โหไปเลยครับyunyun ตัวที่3มาแล้วครับไปต่อ โอเค
素晴らしいステータスの持ち主です。
ได้โปรดตัวสุดท้ายของผม เมลิซ่าทีเมลิซ่า ใบเดียวครับใบเดียวมา ใบสุดท้ายนะรอบนี้ไม่เปิดเพิ่มครับบอกเลยไม่เปิดเพิ่ม ไม่มานี่เมลิซ่าก็ไม่เอาแล้วนะ
狙った財宝。
มาหน่อย
冬勝負に遭遇。
ได้โปรดได้โปรดขอเถอะเมลิซ่าเมลิซ่า
普段から健康が好きなんだ。
สุดท้ายแล้วฮึบ ไม่
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏に映るひとしずくの光ときめきを感じて。